นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะให้นักเรียนทดลองนะคะ สนุกกับ
ฟองสบู่
นะคะ การทดลองสนุกกับฟองสบู่นะคะ เรื่องน้ำเรื่องของน้ำนะคะ ประสบการณ์แรงตึงผิวนะคะ อุปกรณ์ในการทดลองก็จะมี อะไรบ้างคะ อันนี้อะไรลูก น้ำ อันนี้ขวดกลีเซอรีนค่ะ ดังๆค่ะ แล้วก็จะมี น้ำยาล้างจานนะคะ แก้วน้ำ หลอดนะคะ อุปกรณ์ของเราทั้งหมดก็จะมี1 น้ำ 2 3 น้ำยาล้างจาน 4 5 นะคะ เด็กๆคะเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนออกมานะคะ ออกมาผสมวัสดุอุปกรณ์นะคะ ในน้ำ ใครอยากออกมาทดลองคะ น้องไอเดียเชิญค่ะ หนึ่งช้อนลูก มาช่วยกันก็ได้ มาช่วยเพื่อนก็ได้ เทลงไปเลย เอาคนในนี้ ต่อไปเชิญนั่งค่ะ ต่อไปใครจะมาเทลูก น้องมีนาเชิญค่ะ เทไปเลยมาทางนี้ค่ะ ช้อนขึ้นมา บีบเลยเยอะๆเลยลูก ใส่ในนี้เลย ใส่อีกใส่อีก ใส่เลยลูกใส่เยอะเลยค่ะ คนดิ น้องออกมาคนลูก
เอา
คนเลย มีนาช่วยกันก็ได้ เพราะน้ำยาในนี้มีอยู่ เด็กๆใครอยากทดลองบ้างลูก เดี๋ยวได้ทดลองกันทุกคนนะคะ เดี๋ยวคุณครูใส่น้ำอีกหน่อยเนาะ เดี๋ยวเด็กๆนะคุณครูจะพาเด็กๆออกไป ทดลองด้านนอกนะคะเพราะว่าในนี้เดี๋ยวถ้าเราเป่ากันในนี้มันจะเป็นยังไงลูก
จะเละเทะ
จะเละเทะนะคะ
จะละลาย
เดี๋ยวคุณครูให้ลูกทีละแถวเนาะนี่ลูกก่อนเลยน้องการ์ตูนเดินมาก่อนเลยลูก
น้อง
ลุกขึ้นค่ะ
น้องมันเดิน
มาคุณครูของครูได้ช่วยกัน ให้นักเรียนเป่านะคะเป่าให้เกิดฟองแต่ห้ามกลืนลงไปนะคะ ห้ามกลืน ฟองลงไป
พี่โฟมไม่ได้ครับพี่โฟมเป่าฟองครับ
นักเรียนเป่านะลูกห้ามกลืน
เป่าเลย
ผมน้ำน้อย
ไม่น้อยเดี๋ยวให้ใหม่เป่าก่อนแล้วเป่าดูก่อน
แบบนี้นักเรียนลองมา ยืนเป่ากลางแดดดูซิคะจะเกิดอะไรขึ้น
ยืนแล้วก็วิ่งไล่จับฟองอะไรก็ได้ลูก
ลองมาเป่ากลางแดดดูซิจะเกิดอะไรขึ้น
เป่าออกมาข้างนอกก็ได้
มันมีสีสัน
มันมีสี
ค่ะ
คุณครูบุญศิริมันมีแสงไฟ
นักเรียน ลักษณะของลูกโป่งนี่เป็นยังไงบ้างคะฟองเนี่ย ลักษณะเป็นทรงอะไรลูกทรงอะไรคะ ทรงอะไรคะ
วงกลม
วงกลมมีสีอะไรบ้างเมื่อโดนแสงอาทิตย์แล้วเนี่ยมันมีสีอะไรบ้างคะ
สีเขียวแล้วก็สีชมพูแล้วก็สีน้ำเงินสีม่วงด้วย
เป็นหลายๆสีเลย
สีแดงด้วย
เป่าสิลูก เป่าแรงเป่าแรงแล้วก็เร็วนักเรียนลองเป่าแรงแล้วก็เร็วแล้วก็เป่าค่อยค่อยช้าช้าจะเกิดอะไรขึ้น อันนี้ค่อยค่อยช้าช้า เดี๋ยวอาบี้ลองเป่าแรงแรงเร็วเร็ว แรงแรงเร็วเร็วอันนี้เป่าช้าค่อยๆช้าช้าสิลูก อุ้ยมีหลายสีเลย
คุณครูไม่กิน
แข่งกันแล้วใครจะได้ฟองใหญ่ที่สุด
ฉันต้องได้ฟองใหญ่
ทำยังไงมันถึงจะเป็นฟองใหญ่คะ
ของหนูใหญ่
ทำยังไงถึงเป็นฟองใหญ่
เป่า
ค่อยๆ ลองสองวิธีคือค่อยๆเป่าค่อยๆช้าๆกับเป่าแรงเร็ว อะไรบ้างลูก
ดูมันแล้วก็มีสี
สีอะไรบ้างคะ
แล้วก็มีลูกคุณครูด้วย
โอ้ยมีลูกคุณครูด้วยทำไมลูกคุณครูถึงไปอยู่ข้างในคะ
มันเป็นเงา
มันเป็นเงา
แต่ก็สะท้อน
เงาสะท้อนค่ะ เก่งมากเลย
ขี่รถกันดีกว่า
ค่อยๆช้าๆมันจะเกิดฟองใหญ่ใช่ไหมคะถ้าเป่าค่ะอุ้ยสวยงามมากเลยมีสีอะไรบ้างคะ สีอะไรบ้างลูก
แดง
สีแดง อุ้ยเอาใหม่ เด็กๆคะเมื่อกี้เราออกไปทดลองอะไรมาลูก สนุกกับฟองสบู่และนักเรียนและเด็กๆเล่นแล้วเนี่ยสนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
อ้าวสนุกมากเลยเป่าแล้วมันเกิดอะไรคะ
มีสีสัน
เป็นฟองขึ้นมาเป็นฟองขึ้นมาใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
ระหว่างเป่าค่อยๆช้าๆเกิดอะไรขึ้นลูก
เกิดฟองใหญ่ๆ
เกิดฟองใหญ่ๆแล้วเปิดแล้วเวลานักเรียนเป่าสั้นแล้วเร็วเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
มันแตก
มันแตกมันมีฟองไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลยเหรอคะ
ไม่มีสีสันเลย
ไม่มีนะคุณครูเห็นมีฟองเล็กๆอยู่เมื่อกี้
คนก็เห็น
มีไหมคะ
ไม่มี
มีฟองเล็กๆนะคะมีฟองเล็กๆแต่บางครั้งก็เห็นมันแตกใช่ไหมคะ และเวลา มันส่องแดดอะแสงอาทิตย์ส่องมาบนฟองเนี่ย
มันก็มีสาย
มันมีสีอะไรบ้างคะ
สีแด
เด็กๆเห็นสีไหมลูก
เห็นค่ะ
มีสีอะไรบ้างคะ อ๋อสีส้มสีแดง สีชมพู สีอะไรอีกคะ สีฟ้า อุ้ยมีหลายสีเลยเนาะ
สีน้ำเงินสี
มีหลายๆสีเลยนะคะเป็นสี
มันมีลาย มันมีลายที่มันเป็นแสง
ค่ะ หลายๆสีเราเรียกสีอะไรคะ
สีสายรุ้ง
สีสายรุ้งเลยนะคะ เป็นฟองเป็นสีสายรุ้งเลยสวยสวยไหมคะ
สวยค่ะ
เด็กๆ ได้ไปทดลองและได้การสังเกต เห็นนะ สังเกตเห็นว่าสีมันมีหลายๆสีเลยมารวมกันใช่ไหมคะ เกิดการสังเกต คาดคะเนนะคะ ได้คาดคะเนว่า แตกนะคะ เราก็ได้ นักเรียนก็จะได้จำแนกอะไรคะ สีเห็นไหม
สีสัน
สีเห็นไหมคะจำแนกว่าบนฟองเนี่ยมีสีอะไรบ้าง สีที่มีหลายๆสีสีอะไรบ้างคะ
สีชมพู สีแดงกับสี
สีส้ม สีแดง สีฟ้า สีอะไรอีกคะ
ชมพู
สีชมพู
สีเขียว
ค่ะ นี่เกิดการแยกแยะบนฟองนะคะ บนฟอง เด็กๆทราบไหมว่าทำไมมันถึงเกิดแสง เกิดสีขึ้นมาอะไรคะ
สีสายรุ้ง
สีสายรุ้งนะคะ สีสายรุ้ง นักเรียนทราบไหมทำไมมันถึงเกิดสีต่างๆ
เพราะว่ามันโดนแสงอาทิตย์
มันเกิดแสงนะคะ เกิดการหักเหของแสงนะเด็กๆ เกิดการหักเหของแสงนะคะ ก็เลยทำให้เกิดสีต่างๆขึ้นมานะรวมกันหลายๆสีเป็นสีอะไรคะ
สีสายรุ้ง
สีสายรุ้งค่ะ วันนี้นะคะที่เราออกไปทดลองเมื่อกี้ นะนักเรียนเป่าและเห็นอะไรบ้าง อย่างนี้ นะเห็นสีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนนำเสนอโดยการวาดรูป ได้ไหมคะเด็ก
ๆได้ค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราจะมาวาดรูปกันนะคะ เดี๋ยวคุณครูมีใบงานให้นักเรียนนะคะ